สนับสนุนโดยพลังของทุกคนร่วมก่อเกิดเป็น เอ ไอ เอ เราคือพลังสร้างอนาคต บัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรที่ทำให้หัวใจเต้นแรง Isuzu Mu เซเว่น Super Platinum เติมเต็มความสุข สนุกกับชีวิตมีสไตล์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มตราสิงห์
นี่น่าสนใจเพราะว่าผมมีหนังสือเนี่ยจริงๆประวัติศาสตร์ต้องเขียนหลังจากที่มันเกิดเหตุมันนานพอสมควรนะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกล้าเล่า
ค่ะ
คนเนี้ยเป็นล่ามส่วนตัวของท่านประธานเหมาเลย จี้เฉาจู้เนี่ยแล้วมาเขียนหนังสือชื่อ The Man on Mao's Right คือคนที่ยืนขวามือเหมานั่นแหละคนคนนี้นะ
คนสนิทคนสนิท
คนสนิทแล้วคนเนี้ยเป็นพยานหลักฐานว่าเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย ประธานาธิบดีปากีสถานตอนนั้นชื่อยายาข่าน มาพบกับท่านนายกรัฐมนตรีโจเอ็นไหลของจีน พูดกันเป็นทางการเสร็จเนี่ย ผู้นำปากีสถานก็กระซิบกับท่าน นายกโจว่าเดี๋ยวเขาคุยกันสองต่อสองหน่อย ยายาข่านบอกกับโจเอ็นไหลบอกว่าผมเพิ่งไปวอชิงตันมาไปเจอท่านประธานาธิบดีนิกสัน ฝากมาบอกว่า อยากจะคุยกันอะ
อืม
โอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงจะฆ่ากันอยู่แล้วจะไม่เผาผีกันแล้วนี่จะคุยอะไรกัน แต่โจเนี่ยความที่เป็นนักการทูตที่นิ่งมากฟังก็นิ่งเพราะในใจก็คิดอยู่แล้วเพราะว่าเหมาเนี่ยกับโจเอ็นไหลก็คุยกันเรื่องนี้อยู่ว่าเฮ้ย ไอ้เพื่อนซีเราข้างบนน่ะไอ้หมีเจ้าหมีมันทำอาการนี่แปลกๆแล้วนะมันไม่ไหวแล้วนะ เราควรจะคุยอเมริกาไหม จีนก็ไม่รู้จะเปิดเส้นทางยังไง
คือต่างคนก็ต่างเหมือนลังเล
ถูกต้อง
อยากคุยแต่ก็เหมือนไม่รู้จะคุยยังไง
มันไม่ได้อะมันไม่ได้อะเราประกาศเป็นศัตรูกันขนาดนี้ทีนี้พอมีคนกลางปากีสถานมาเนี่ยก็ได้จังหวะเลย ก็ค่อยๆตอบตอบอย่างนิ่มนวลด้วยนะหนึ่งเดือนต่อมาถึงจะตอบนะจวนไหลเนี่ยนิ่งมากเลยอ่ะได้รับฟังโอเคขอบคุณมากที่มาบอก
แต่จริงๆอาจจะดูดีใจมากเปิดเปิดทางแล้ว
แต่ ดีใจมากรีบไปบอกเหมาบอก มาแล้วมาแล้วที่เราคิดกันอยู่เนี่ยแล้วเขามาก่อนด้วยเนี่ยเรา
เขาก็คิดเหมือนกัน
อ่าเราไม่เสียหน้าเขาคิดเหมือนกัน ก็จีนนี่เรื่องเมี่ยนจือเรื่องหน้านี่สำคัญมาก face face นะโอ้เขาบอกมาก่อน ก็จึงกลายเป็นการเปิดทางหลังจากนั้นก็มีทีมปิงปองเนี่ยไปแข่งกันที่โตเกียวพอดี ทีมปิงปองจีนเนี่ยกับทีมปิงปองสหรัฐทั้งหมดเนี่ยไปเจอกันที่ญี่ปุ่น ปรากฏว่าจะโดยมีการนัดหมายหรือมีคำสั่งใดก็ตามแต่เนี่ยนักเล่นปิงปองอเมริกามากระซิบบอกกับนักเล่นปิงปองจีนว่าเออเราอยากไปเที่ยวจีนอ่ะ
คือเขาตกรถ คนคนนี้นักปิงปองสหรัฐเนี่ยชื่อว่าคุณเกลนโควานอันนี้เหตุเกิดปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะคะ
<laughs> ใช่ไหม ถูกต้อง
ตกรถบัสของตัวเองนะคะปรากฏว่าทีมจีนเนี่ยยังมีรถบัสอยู่ก็เลยโบกว่ามาขึ้นคันนี้ก็ได้
อืม อ่าซึ่งแปลกสมัยนั้นแปลกมากครับ
ขึ้นแล้วปรากฏว่าคุยกันถูกคอค่ะ หมายถึงว่านักกีฬาปิงปองอเมริกันคนนี้นี่ก็แบบ โอ้โห คุย
ใช่
เมาส์แตกกันสนุกสนานใหญ่เลยก็เลยกลายเป็นว่าเกิดเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลขึ้น
ครับ อืม
ถึงขั้นที่ว่าในที่สุดนะคะ นักปิงปองของจีน ซึ่งเป็นแชมป์โลกชายสามสมัยเนี่ยจวางเจ้อตง มอบรูปภาพของวิวภูเขาแบบจีนเนี่ยให้เลย
ใช่
ก็เลยกลายเป็นเพื่อนเหมือนเพื่อนสนิทกันไปเลย
แล้วคุณคิดว่ามันไม่เตรียมกันมาก่อนเหรอ
เตรียมไหมคะ เตรียมไหมคะแบบนี้
<laughs> ผมคิดว่ามันคงมีแหละทางการโดยเฉพาะทางจีนนะไม่มีทางที่คนเล่นปิงปองของจีนเนี่ยจะยอจะกล้าที่จะไปเชิญเข้ามาได้ถ้า
มีไหม มาขึ้นรถ เอาตกรถเหรอ มาขึ้นรถบัส แต่เขาเป็นนักกีฬาเขาไม่คิดหรือเปล่าคะ เรื่องพวกนี้
ถ้าไม่มี ไฟเขียวมาจากข้างบนเนี่ยก็จะไม่กล้าโบกมือด้วยซ้ำไป สมัยนั้นนี่ความเคลื่อนไหวก็เหมือนนักกีฬานักฟุตบอลของเกาหลีเหนือที่ไปแข่ง World Cup อ่ะ มีกล้าไหมที่จะไปพูดจาข้ามมากับเกาหลีใต้มาบอกเอ้ยเดี๋ยวเราไปกินเบียร์กันหน่อยมีไหมไม่มีทางไม่มีทางก็บนสั่งมาละว่าเองประพฤติตัวให้ดีเพราะ ที่ตามมาด้วยนะไม่ใช่โค้ชนะนั่นแหละเป็น spy ใหญ่มา ที่เรียกว่าโค้ชผู้ช่วยโค้ชมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมาจาก ฝ่ายข่าวกรองทั้งสิ้น ตามดูเลยกลางคืนเองไปไหนเองซ้อมเสร็จแล้วเองไปเจอใครไปแอบคุยใครเพราะว่าสมัยนั้นมันมีการแปรพักหนีพอสมควรไงก็กลัวนักกีฬาเนี่ยจะหนีมาด้วย
จีนก็เลยเชิญทีมสหรัฐมาตีปิงปองกันที่เมืองจีน
อันนั้นตีปิงปองเสร็จแล้วหลังจากตีปิงปองทำไงต่อล่ะก็คือต้องมีการเจรจาก็เชิญจีนเนี่ยก็เชิญคิสซินเจอร์มาแอบมา
ค่ะ
ต้องเป็นความลับเพราะเราไม่รู้ว่าจะพูดกันรู้เรื่องหรือเปล่านี่ คิสซินเจอร์ ได้รับภารกิจนี่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับมีหนังสือหลายเล่มเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่ง Nixon and Mao แต่ความจริงเนี่ยภารกิจของคิสซินเจอร์ที่เป็นคนกรุยทางเหมือนคุณอนันต์ของเรานี่แหละคุณอนันต์ราชการลับอย่างไรคิสซินเจอร์ก็เป็นอย่างนั้นคิสซินเจอร์มาไทยด้วยนะก่อนที่จะแอบเข้าไปจีนเนี่ยคิสซินเจอร์เนี่ยออกจากวอชิงตันเนี่ยเพื่อจะแอบเข้าจีนเนี่ยออกจากวอชิงตันวันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งโดยข่าวทางการตอนนั้นออกมาคือว่าคิสซินเจอร์กำลังจะไปเยือนไส้ง่อน ตอนนั้นคือเวียดนามใต้นะครับและนิวเดลีและอินเดีย พอมาถึงปั๊บเนี่ยถึงถึงเดลีเนี่ย ก็ขยายไปหน่อยจะไปอิสลามบัดของปากีสถานด้วยจะไปเยือน เอ๊ะ ไม่มีใคร ตั้งข้อสังเกตว่าผิดอะไรก็ปกติคิสซินเจอร์มา
เอาแล้วตอนเข้ามากรุงเทพเนี่ยเราพอจะรู้ไหมคะว่าตกลงมามาทำไมจะไปปากีสถานหรือเปล่า
อ่า ตอนนั้นเนี่ยผมก็เนชั่นออกใหม่ๆเนี่ยผมก็ไปทำข่าวผมจำได้ว่าโรงแรมเอราวัณ
ค่ะ
เอราวัณสมัยก่อนนะครับ ผมก็บังเอิญเนี่ยไปที่งานเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยก็มีคนมากระซิบผมบอกเออนี่นะคิสซินเจอร์เพิ่งเช็คอินนะ บอกมันเป็นไปได้ไงคิสซินเจอร์มาทำไมไม่เห็นประกาศเลยเออไม่รู้แต่เนี่ยหน้าตานี่คิสซินเจอร์แง่ๆเลยไป ผมก็ โทรศัพท์แล้วก็เช็คข่าว แหล่งข่าวกระทรวงต่างประเทศมั่งแหล่งข่าวของสถานทูตอเมริกันบ้างยืนยันแค่เพียงว่าคิสซินเจอร์มาแต่ไม่บอกอะไรทั้งสิ้น <laughs> ผมก็ส่งกันแล้วเนชั่นก็ได้ exclusive เลยนะครับ พาดหัวเลยคิสซินเจอร์มากรุงเทพแต่ไม่รู้มาทำไม <laughs> ผมเพิ่งมารู้เอาตอนหลังที่สัมภาษณ์คุณเตชบุญนาคนี่แหละ และคุณเตชก็เปิดเผย ว่าคิสซินเจอร์ไปนอนที่สถานทูตอเมริกัน และกิน breakfast เชิญใครมาบ้าง นี่มาเล่าแต่ไม่บอกคิสซินเจอร์ไม่บอกมาทำอะไรนะ ต้องฟังคุณเตชเล่าเองเหตุการณ์วันนั้น
สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ย
อืม
นิกสันส่งดรเฮนรี่คิสซินเจอร์ซึ่งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคง
ครับ
ไปเมืองจีน
อืม
แต่ไม่มีใครรู้
ลับมากภารกิจลับมากและทางไทยรู้ไหม
นะครับรับ รับมาก ทางไทยก็ไม่ทราบ
ครับ
แต่ว่า คิสซินเจอร์เนี่ย
อืม
มาแวะที่กรุงเทพ
ผมจำได้เพราะว่าคืนนั้นเนี่ยผมทำข่าวแล้วมีคนที่เพื่อนที่อยู่ที่โรงแรมเอราวัณเนี่ยโทรศัพท์มา กระซิบผมบอกว่าคิสซินเจอร์มาพักที่นี่ ก่อนที่จะไป จีนแต่ว่าเข้าปากีสถานก่อนใช่ไหม
ยังยัง คือคือคิสซินเจอร์เนี่ย มาแวะพักปั๊บเดียวที่กรุงเทพนะครับ
ใช่ครับ
แต่เมื่อเช้าวันที่หกกรกฎาคมสองห้าหนึ่งสี่
อืม ฮะ
ทูตสหรัฐสมัยนั้นเนี่ยคือนายเลโนาร์ดอังเกอร์ที่เพิ่งถือแกเพิ่งเพิ่งเสียไปเนี่ยนะฮะ
อังกะเพิ่งเสียไปใช่ อืมเก้าสิบกว่านะอายุแกอืมอืม
ก็ ก็เชิญ คนไทยกลุ่มหนึ่งไปรับประทานอาหารเช้ากับคิสซินเจอร์
ครับ
นะครับ
อ๋ออืม
เราเราก็ไม่ทราบว่า มาเชิญพวกเราไปอย่างไรเพราะเราไม่ทราบว่าใครจะอยู่ที่นั่น แต่แล้วแล้วผมก็เป็นเด็กมากเป็นเลขาโทเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
อุตส่าห์อุตส่าห์ได้รับเชิญกับเขาด้วย
ครับทำไมเพราะตอนนั้นคุณเตทำเรื่องจีนอ่ะ
นะ ไม่ทำไม่ทำอยู่กรมสารนิเทศคอยต้อนรับท่านสุทธิชัยหยุ่นนี่แหละ
<laughs> ใช่ ใช่
นะฮะ
เออตอนนั้นนิเทศใช่เออ
ก็ก็ไปเช้ามืดเลยเพราะอเมริกันเนี่ยเขามี
ครับ breakfast meeting เขาเนี่ย
เขาชอบเขาชอบพบกันตอนเช้านะแล้วคิสซินเจอร์นี่ก็เป็นที่รู้กันดีว่าชอบชอบทำอะไรเช้ามืด
เออเออ ครับ <laughs> ครับ
เราก็ไปนะครับ
มีใครไปมั่งอ่ะ
อ่านี่สิน่าสนใจนะครับ
อืม
ก็มีปัญญาชนชั้นนำของไทยตอนนั้นก็คือคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์
เอออืมอืม
นะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่ในกระทรวงเนี่ยมี หัวหน้ากองหนังสือพิมพ์สมัยนั้นเนี่ย
ครับ
คือคุณนิสัยเวชชาชีวะ
เอออืมอืมอืม
นะครับแล้วก็มีคุณ นักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์คุณดำรงรัฐพิพัฒน์
ครับอืมอืม
นะครับ แล้วมีผม
ครับ
ลืมแล้วมีมีคนอื่นอีกบ้างหรือเปล่า
อืมครับ
แต่ที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยเช้าวันนั้น
ครับ
อยู่ดีๆคิสซินเจอร์ก็ ถามขึ้นมาบอกว่า
อืม
ไอ้กุญแจที่จะไขปัญหา
อืม
ที่จะแก้ปัญหาสงครามเวียดนามเนี่ยอยู่ที่ไหน
เออถามเรา
นะครับถามขึ้นมาถามขึ้นมา
เออ
แล้วเสร็จแล้วทุกคนก็เงียบ
ครับ
มีคนมีมีคนไทยคนเดียวที่ตอบคือคุณสุลักษณ์ศิวรักษ์
อืม
แกบอกว่า จีน
เออ
กุญแจนี่อยู่ที่จีน
เออ
นะ
ครับ
คราวนี้ก็ คิสซินเจอร์ก็อึ้งไป
อืม
นะครับรวมทั้งผู้ที่มากับคิสซินเจอร์ด้วย
ครับ
ซึ่งก็เป็นคนที่ทำเรื่องจีนกันอยู่กับคิสซินเจอร์
อืม
เป็นคนที่สำคัญมาก
ครับ
ในในประชาคมการต่างประเทศ
อืม
ของสหรัฐเกี่ยวกับจีนคือจอห์นโฮลดริช
อ๋อใช่ฮะครับ
นะฮะและแล้วคนที่จดบันทึกเนี่ยก็คือวินสตันลอร์ด
อ๋ออิสระซึ่งตอนตอนหลังนี่มีบทบาทสำคัญมาก
นะ ครับ
ขณะนั้นก็สำคัญแล้วความจริงอืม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 
สำคัญแล้วนะแต่แต่วินสตันลอร์ดตอนนั้นก็ก็ก็ยังเป็นเด็กเหมือนกับผมนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วทีหลังได้ไปเป็นทูตด้วยกันที่ปักกิ่ง
ใช่อ๋อเหรอฮะอ๋อครับ
นะ เขาเป็นคนจด
อ่าฮะ
จดบันทึก
อ่าฮะฉะนั้นพอคุณสุรบอกว่าจีนนั่นแหละคือกุญแจสำคัญเนี่ย
ก็ ทุกคนก็อึ้งไปหมด
ครับ
นี่ก็หมดเวลาหลังจากนั้นเนี่ยคิสซินเจอร์ก็ เดินทางไปปากีสถาน
ใช่
คิสซินเจอร์ผ่านมามาเมืองไทยก่อน
ค่ะ
และผมเนี่ยได้รับเชิญจากสถานทูตอเมริกันให้ไปทานข้าวเช้าด้วยกัน
อืม
คิสซินเจอร์ก็ ก็รู้สึกว่า แกฉลาดมากแกแกวางตัวแกดีแกไม่บอกเลยว่าแกจะไปเมืองจีน
แต่เรารู้ไหมคะ
เรารู้เราก็พอจะรู้เหมือนกัน
แต่แวะมาเมืองไทยก่อน
แกไปเมืองไทย
มาฟังเสียงหรือว่าเผอิญผ่าน
มามามา มามาเผอิญผ่านก็ได้ แต่เข้าใจว่ามา มาในพระทูตอเมริกันตอนนั้นนะ รู้สึกว่าจะ คีนมาก
อืม แล้วก็มาพบกับ
ครับ
คนในแวดวงในไทยก่อนแล้วท่านก็ไปปากีหมายถึงคิสซินเจอร์ไปปากี
อ่า ใช่ใช่ไปปากี ไปปากีเสร็จแล้วข้ามไปเลย
แล้วก็ ไปที่จีน
ฮะ
เงียบๆทำตัวเงียบๆแต่เราทราบใช่ไหมคะ
ใช่ เราทราบ เราแว่วๆมาแล้ว
อืม